เราหนีมาได้แล้ว แล้วเราอยู่ที่ไหนอะโอ้โหมันคือร้านขายขนมเจ๋งอะต้องมีที่ซ่อนแน่นอนจากรปภสุดโหด ตรงนี้ไม่เหมาะเลย แล้วตรงนี้ล่ะ ชุดสีชมพูของฉันต้องถูกเห็นแน่นอน โอ้โหหาบ้านบ้านใหญ่เหมาะกับฉันเลย ตอนนี้ฉันเข้าไปอยู่ข้างใน โอ้หมากฝรั่งใหญ่จังเลยแต่ว่าไม่มีเวลาแล้ว เข้าไปข้างในกล่องแล้วก็นั่งรอเงียบๆไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอน
Hmm.
เอาล่ะฉันต้องหาที่ซ่อนตามสีเหมือนกันกระป๋องเมนทอสน่าจะช่วยได้ ปีนเข้าไปข้างในกันเลยแต่มันไม่ได้ผลนะ ฉันตัวใหญ่เกินไปฉันจะล้มแล้วโอ้ย ฉันไม่เป็นไร ต้องหาที่ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันคิดว่าหีบโอริโอนี่แหละเหมาะกับฉันมาก และมันน่าจะมีที่พอดีสำหรับฉันด้วย เอาล่ะฉันมีที่ซ่อนแล้ว ทุกคนซ่อนกันหมดแล้วทำยังไงดีอยู่ที่ไหน ฉันรู้แล้วที่นี่แหละถังลูกกวาด toxic waste ต้องซ่อนได้มิดแน่ๆแค่ต้องปีนเข้าไปข้างในไม่มีใครเจอฉันแน่นอน พวกเขาอยู่ไหน พวกเขาซ่อนหากับฉันงั้นเหรอ ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ที่นี่แน่ๆ แต่ว่าฉันหิวมากอยากกินอะไรสักหน่อย ฉันคิดว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทำให้ฉันมีพลังงานในการค้นหามากขึ้นแน่นอน อืมอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องใช้สมองคิดแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหนได้ ถ้าฉันเป็นขโมยจะซ่อนที่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะมีมือออกไปหยิบขนมด้วยได้ยังไงกัน อ๋อฉันเจอขโมยคนแรกแล้ว ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม สวัสดีหัวขโมยฉันเจอเธอแล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปยืนในที่ที่ฉันมองเห็นด้วย ตอนนี้ฉันจะหาเพื่อนของพวกเธอ เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดไปเองหรือว่ากล่องฮับบ้าบ้ากำลังขยับอยู่ ใครอยู่ในนั้นกัน ออกมา อ๋อนี่ไงเจ้าหญิงสีชมพูฉันเจอเธอแล้ว ออกไปยืนข้างๆเพื่อนเธอเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ฉันจะหาเพื่อนสีเหลืองของเธอให้เจอ น่าสงสัยเขาจะไปไหน อ๋อ ลูกกวาดเดินได้หยุดนะฉันเจอนายแล้ว แล้วนายชอบถูกจั๊กจี้ไหม สาวๆหนีกันเถอะ โอ้ยเกือบไม่รอดแน่ครั้งนี้ต้องหาที่ที่ดีกว่าเดิม แล้วเราอยู่ที่ไหนกันมันคือร้านขายของเล่นใช่ไหมเจ๋งอะนี่คืออะไร มันคือรถเลโก้สีเหลืองเจ๋งจังในนี้ไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอนแต่รถไม่มีหลังคา ต้องหาอะไรมาปิดแล้วเดี๋ยวก่อนนะฉันอยู่ในรถเลโก้ฉันสามารถสร้างหลังคาเลโก้ได้ ตอนนี้ฉันจะสร้างมันแล้วรปภจะหาฉันไม่เจอแน่นอน สาวๆฉันเจอที่ซ่อนตัวเองแล้วนะพวกเธอยืนเบื่ออะไรกันอยู่อะ โอ้ฉันก็ต้องการหาที่เหมือนกัน เขาเจอที่ที่เจ๋งแต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือที่ที่เหมาะแน่ แต่ว่าไม่ล่ะ ฉันเข้าไปไม่ได้ ต้องคิดใหม่แล้ว อ๋อกล่องนี้แหละเหมาะกับฉันแน่นอน ข้างในมีแต่ของเล่นสีน้ำเงินนะเจ๋ง จะซ่อนในนี้อย่างมีความสุขรปภไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ในนี้
Amen.
โอ้โหเจอเจอที่ของตัวเองแล้ว จะซ่อนที่ไหนดีนะ หรือว่าจะแกล้งเป็นจักรยานดี มันไม่ work อะฉันตัวใหญ่เกินไป ต้องหาที่ที่ฉันซ่อนได้อย่างมิดชิด หมีตัวนี้น่ารักจังเลย จริงด้วย ฉันสามารถเข้าไปอยู่ในมันได้ นี่เป็นไอเดียที่ดีมาก ตอนนี้เอาทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วเราก็สามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้ ฉันจะนั่งอยู่ข้างล่างนะจะได้เนียนมากขึ้น ทุกคนซ่อนกันหมดแล้ว แต่ยังไงฉันก็หาเจอแน่นอน โอ้จักรยานน่ารักจังเลย ฉันอยากได้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เออฉันไม่คิดว่าจะถูกหาเจอเร็วขนาดเนี้ย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นฉันเมื่อกี้นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ไม่นะฉันจะล้ม โอ้ยอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ดีจังเลยที่มีตุ๊กตาหมีใกล้ๆ ตุ๊กตากอดฉันกันเหรอ มันมีชีวิต อย่ากินฉัน ฉันจะซ่อนอยู่ในนี้ สัตว์ประหลาดจะหาฉันไม่เจอ กัปตันอเมริกาช่วยฉันด้วย โอ้ในนี้ฉันปลอดภัยแน่นอน ไม่มีใครหาฉันเจอ แต่นี้มืดมากฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อยต้องเปิดไฟฉาย เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไร แม่จ๋าเธอเป็นใครอะพระเจ้า ช่วยฉันด้วย ช่วยทีในนี้มีสัตว์ประหลาดอยู่ ใครก็ได้ ฉันอยากหาแม่ รปภกลัวมากๆเลยตลกจัง พวกเธอเห็นมะ เขากอดฉันตอนเขาล้มด้วยฉันจะเห็นหน้าเขา ฮะนายขี้กลัว แต่เราไม่อยู่ที่นี่แล้วบาย พวกเธอต้องเจอฉัน มองไม่เห็นรปภข้างหลังเราแล้ว หมายความว่าเขายังอยู่อีกไกล ต้องรีบหาที่ซ่อน ฉันเจอกระสอบทรายสีเหลืองสุดเจ๋ง เอาทุกอย่างข้างในออกให้หมด แล้วฉันก็สามารถเข้าไปข้างในได้ ในนี้ไม่มีใครเจอฉันแน่นอน โอ้แล้วฉันจะซ่อนที่ไหนดีนะ ต้องหาที่เจ๋งๆโอ้ใช่แล้วในนี้ดำลงไปเลยในลูกบอลสีน้ำเงิน หมวกสีน้ำเงินของฉันจะช่วยฉันด้วยในการพรางตัว แล้วฉันจะซ่อนที่ไหนดีนะ โอ้พรมสีชมพูต้องเหมาะกับฉันแน่ แต่ดัมเบลขวางทางฉันอยู่อ่ะต้องเอามันออก โอ้ยหนักเป็นบ้า ฉันยกจะไม่ไหวแล้ว เร็วเข้าฟีบี้ทำได้ เร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ยแย่ ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้เหลือแค่ต้องห่อตัวเองไว้ในพรมแล้วก็รออยู่อย่างเงียบ พวกเขาอยู่ที่นี่แน่นอน โอ้ยให้ตายเถอะ มันแค่ดัมเบล แล้วพวกเธออยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่คือยิมเหรอ อ๋อ ฉันไม่ซกกระสอบทรายมานานแล้ว ฉันชอบฝึกต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กๆ โอ้ย ทำไมมันแข็งขนาดนี้อะอะไรอะนี่มันเสียงร้องไห้เหรอ ต้องเปิดมันดูมีคนซ่อนอยู่แน่ๆฉันถูกเจอแล้ว แถมทำตาฉันช้ำด้วย ออกมานี่เลย ไปยืนรอตรงนั้น เอาล่ะแล้วคนอื่นล่ะ อ๋อฉันจับรองเท้าสีชมพูนี่ได้เธอจะกระจีหน่อยเป็นไงล่ะ ตอนนี้รวบรวมความแข็งแกร่งทั้งหมดแล้วก็มาผลักผมออกไปเลย ใครอยู่ในนี้ฉันเจอเธอแล้วลุกขึ้นมาเลย ไปยืนข้างๆเพื่อนของเธอนะแล้วก็อย่าหนีไปไหนด้วย เอาล่ะแล้วคนที่สามอยู่ที่ไหนเนี่ยกล่องลูกบอลเหรอฉันต้องตรวจสอบมัน นี่คือลูกบอลจริงๆ โอ๊ยเจ็บจัง แต่ลูกบอลนี่ดูแปลกๆมาลองเช็คดู อ๋อเจอแล้วหัวขโมยคนที่สาม ตอนนี้ไปอยู่กับเพื่อนของเธอเลย อยู่เฉยๆนะใส่กุญแจมือเธอ ตอนนี้เธอก็หนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว เสียงเขาร้องไห้ วิ่งกันแล้วตอนเขาไม่เห็น เอ๊ะพวกเราจะไปไหนกัน เราอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้จากรปภได้หรือยัง โอ้เราอยู่ที่โรงหนัง ต้องหาที่ซ่อนตัวด่วนแล้ว โอ้นี่เหมาะกับฉันแน่นอนเธอซ่อนอยู่หลังผ้าม่านไม่มีใครสังเกตเห็นฉันแน่ แต่ว่าไม่ละข่าวฉันยังออกมา เราต้องหาที่อื่น อ๋อถังขยะ ไม่มีใครมองหาฉันในนี้แน่ๆโอ้กลิ่นเหม็นจังเลยเอาขยะออกไปให้หมด ถึงจะเข้าไปข้างในได้ เยี่ยมมากฉันซ่อนได้แล้ว โอ้โหฟีบี้เจอที่เจ๋งๆอะเป็นฉันคงไม่มีทางไปหาที่ขยะแน่ ซ่อนที่ไหนดีนะ อ๋อใช่แล้วตู้เย็นแช่เครื่องดื่มและสีฟ้าที่ฉันชอบเอาเครื่องดื่มออกให้หมดก่อน เยี่ยมมากเหลือแค่ต้องปีนเข้าไปข้างในและเพื่อให้แน่ใจไม่มีใครเห็นฉันฉันจะซ่อนตัวเองไว้หลังเป๊ปซี่ แบบนี้ ซ่อนมิดแน่เลย เท่านี้ฉันก็ได้ที่ที่เหมาะแล้ว เจ๋งไปเลยเจน ฉันจะซ่อนที่ไหนดีอะอ๋อป๊อปคอร์นของโปรดของฉันกำลังหิวสุดๆเลย แล้วอะไรอยู่หลังเคาน์เตอร์โอ้โหถังป๊อปคอร์นมันใหญ่มาก น่าจะพอดีกับตัวฉันแน่ แต่ว่ามันไม่พอ ใช่แล้วมีถังที่ใหญ่กว่าอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วย ยักษ์มากมันถูกสร้างมาเพื่อฉัน ตอนนี้ฉันก็สามารถซ่อนและกินของหวานได้ด้วย เป็นที่ที่สุดยอดไปเลย แต่ว่าต้องยัดเข้าไปให้ได้ ฉันทำได้แล้ว พวกเขาวิ่งมาทางนี้แน่ๆ แต่ว่าซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะโอ้คิดที่หลังมีป๊อปคอร์นอยู่ด้วยฉันควรกินก่อน อร่อยจังเลย เอ๊ะ ใครซ่อนอยู่ในป๊อปคอร์นนะ ฉันจับจมูกได้แล้วออกมาเลยหัวขโมย แล้วที่นี่ล่ะเออเป๊ปซี่เจ๋ง มาดื่มสักกระป๋องดีกว่า หลังจากกินป๊อปคอร์นคอฉันแห้งมาก อร่อยจัง แล้วนี่ใคร โจรอีกคนเหรอเป็นที่ซ่อนที่เยี่ยมมากแต่ฉันเจอเธอแล้ว ออกมา อะไรจะติดสินบนฉันงั้นเหรอไม่มีทางสักหรอกปีนข้างๆเขาเลย แล้วตอนนี้ฉันต้องหาอีกคนให้เจอ โอ้เป๊ปซี่หมดแล้ว งั้นก็โยนทิ้งขยะไป มาลองโยนดีกว่า ใช่แล้วฉันชนะ เก่งมากเลยฉัน เฮ้ยใครขว้างมาเนี่ย มีคนซ่อนอยู่ในถังเหรอ ใช่แล้วหัวขโมยคนที่สามออกมาเลย ฉันเจอทุกคนแล้ว พวกเธอรีบวิ่งแล้วเขากำลังเผลอ ไปกันเลย อะไรไปไหนพวกเขาหนีไปไหนอีกแล้ว ครั้งนี้ต้องหาที่ที่เจอได้ยากยิ่งขึ้นต้องรีบซ่อนกันแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยพิพิธภัณฑ์เหรอ เจ๋ง มีรูปภาพมากมาย ที่ฉันสามารถซ่อนอยู่ข้างหลังได้เห็นนี่ไหมกับสีชมพู พวกมันจะช่วยฉันซ่อนได้แน่นอน ทีนี้ก็มีอยู่ข้างหลังแล้วก็เจาะรูตรงนี้เพื่อให้เรามองเห็นทุกอย่าง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำจะซ่อนตรงไหนอะต้องมองรอบๆพิพิธภัณฑ์ เพื่อหาที่ที่เหมาะสม โอ้นี่คืออะไรโลงศพมัมมี่งั้นเหรอเจ๋งจังเลย ฉันสามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้ ฉันจะล้ม แต่ในนี้รู้สึกดีจังเอาไม่นะกระดูก ขอโทษที่มารบกวน ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับที่นี่เลยต้องรีบหาที่ซ่อนแล้ว เออใช่ไม่มีใครหาฉันเจอใต้พรมแน่ แต่ว่าฉันเข้าไปไม่ได้อะ ให้ตายเถอะ ในโลงศพล่ะเป็นที่ซ่อนที่ดีนะ แม่จ๋ามีผีอยู่ในนี้ต้องหาที่อื่นแล้ว โอ้อัศวินเหมาะกับฉันมาก จะเปลี่ยนชุดเป็นอัศวินได้และจะไม่มีใครหาฉันเจอ พร้อมแล้ว เอาล่ะพวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหน ฉันต้องหาให้เจอ โอ้โหขวานเจ๋งจังเลย และก็คมมาก ของจริงนี่ ลองคิดว่าตัวเองเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่โอ้ย หลุดมือ ฉันคิดว่าเองหรือว่าฉันนี่มันขยับนะ แต่ต้องใช้กระบองหาความจริงนั่นใคร เออฉันเห็นดวงตาที่สั่นกว่าของเธอนะออกมายืนเลยอย่าหนีไปไหนอีก เอาไม่นะฉันจะล้ม เป็นการลงจอดที่ไม่นุ่มนวลเลย เธอสร้างความเสียหายให้กับชุดนี้ด้วยกันเหรอลุกขึ้นยืนตรงนั้นแล้วอย่าขยับนะ อีกสองคนอยู่ไหน อ๋อ โอ้โหภาพนี้ดูทันสมัยก็มีชีวิตชีวามาก
Amen.
แต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีชีวิตจริงๆนี่ ตากบกระพริบได้ด้วย ออกมานะใครอยู่ข้างหลังภาพ
Oops.
ขโมยฉันคิดไว้แล้วเธอจะขโมยภาพวาดได้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงนั้นแล้วอย่าขยับ เหลือแค่ต้องหาเพื่อนอีกคนของพวกเธอ หยุดนะฉันบอกห้ามใครขยับ และอีกคนอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันยังไม่ได้ตรวจโลงศพเลย อ่าฮะ มันไม่จริงๆ อย่ากินฉัน โอ้ยหัวใจจะวาย ฮะเขาตกใจตลกจังเลย สาวๆต้องวิ่งกันแล้วพวกเธอเป็นอะไรจำฉันไม่ได้เหรอฉันเองนะแดนเข้าใจหรือยังงั้นก็ไปกันเลย มัมมี่ไปหรือยัง เฮ้ยโจรพวกนี้เนี่ยไปอีกแล้ว ที่ไหนไม่ได้ทางนั้น เพื่อนๆฉันเหนื่อยมากแล้วการวิ่งอะต้องหาที่ซ่อนที่นี่ อ๋อนี่มันอะไรกันเนี่ยผ้าปูโต๊ะสีชมพูมันเข้ากับฉันแน่นอนฉันซ่อนอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละ ที่นี่มีอะไรบ้างอ๋อมีกระดานเมนูด้วยข้างหลังนี้ไม่มีใครเจอฉันแน่นอน ฉันซ่อนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ทุกคนซ่อนกันหมดแล้วฉันจะไปซ่อนที่ไหนดี ไม่รู้แล้วล่ะไปซ่อนกับฟีบี้แล้วกันไม่ได้เหรอขอบคุณที่ช่วยกันนะเพื่อนโอ้โหพิซซ่าแสนอร่อย พิเศษไปเลยฉันอยากกินสักชิ้น ไม่ได้ต้องหาที่ซ่อนก่อน อ๋อฉันมีไอเดียแล้วจะซ่อนอยู่ใต้รถเข็นอาหาร อ๋อจะหาพวกเธอโอ้ทำไมฝาไม่กับที่ล่ะอาจมีใครซ่อนอยู่กันได้นะ ไหนลองยกดูสิ เดี๋ยวเรื่องเตือนไปก่อนแล้วมากินอาหารกัน มาจ๋าหัวคนฉันรู้สึกไม่ดี เออ พวกเธอเขาเป็นลมไปแล้วทำไงดีอะ เราต้องทำให้เขาฟื้นนะ เราปล่อยเขาแบบนี้ไม่ได้ เอ๊ะลองราดน้ำดู ช่วยได้ พวกเธอทำอะไรกันพวกหัวขโมยฉันเจอพวกเธอแล้วต้องถูกลงโทษไปเข้าคุกกันเลย ไม่นะไม่เอาคุกได้โปรดเราต้องเผ่นแล้ว แต่ฉันนึกไอเดียได้ให้อภัยเราได้ไหม ดูสิว่าพิซซ่ามันน่ากินแค่ไหนอะ นี่สำหรับฉันจริงๆเหรอฉันจะกินอย่างมีความสุขเลยฉันหิวมากเพราะวิ่งไล่ตามพวกเธอเนี่ย อืมอร่อยจัง พวกเธอกอดคืนดีกันไหมล่ะ ดีจังที่อย่างจบลงได้ดีนะ โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครว่าได้ดีกว่ารับไปเลยจะเป็นละ เอ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอไม่ไม่นะเบนตลกเลยนะ แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆเออน่าขยง อะไรกันเนี่ย ฉันรู้สึกแย่ โอ้โทษทีเจนไม่ได้ตั้งใจนะมาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง ฉันเหรอใช่จะเริ่มว่าเดี๋ยวนี้ เราต้องว่าอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง อืมสิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย คุณจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน เออนี่ภาพบ้านเหรอเนี่ย ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยังอะไรกันเธอว่าเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาทางไหน โอ้เมื่อวานวาดรูปทั้งคืนโอ้เวลาหมดแล้ว หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะไม่เป็นไรนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ หนูมีภาพที่สวยมาก เจ๋งเลย เบนและเธอดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ ขอโทษนะเบนฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเด้ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล้องหน้าก็ไม่มีอะ รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆก็ทำอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย ฉันจะวาดได้เครื่องกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ อืมมันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะ ใช่แล้วมันสวยมากแต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงฉันทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมากเฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆอ้ามเอาล่ะหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไปตรงนี้ เอาล่ะเยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ เอออะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจังเบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง เออ เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดูใช่แล้วค่ะอย่างนี้เออเออใช่ทางนี้ งานลวกๆอีกแล้วเอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมากและของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลยงั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่เธอคู่ควรกับมัน เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ อืมงั้นมาลองกัน อืมอร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆมันดีจริงๆ อืมอยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
Could you please?
เราขอสักชิ้นได้ไหม มันก็ได้กินสิ แต่เหลือให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณ เอาล่ะ รางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ เออก็ได้ ลองวาดเล่นๆดู เวลาเริ่มแล้ว เอาเราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม
Okay.
ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะ เราวาดโครงร่าง จากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่าง หัวใจตรงนี้ด้วย ทาสี มันออกมาดีมากเลย อืม ดูสิสาวๆ ให้คะแนนภาพของฉันหน่อย สวยใช่ไหม ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้ว จะโชว์ skill ให้เธอดู อะไร ฉันเสียโชว์ให้เธอดู พูดสั้นๆนะ ฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิ มันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะ มันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วย ฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียน แล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อ นั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะ ทุกอย่างไหม้หมดเลย ฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป แมรี่ระวังด้วย โอ้ไม่นะ สีหกตำงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้ มาตรวจกันเลย แมรี่จะเป็นคนแรก โอ้ นี่มันเหมือนงาน abstract เลย แต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานฉันเองไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหล่อ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลย พร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆแบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ครูเอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมาก ก่อนอื่นวาดหน้า หู ตัว ตัวยาวๆเลย อย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมาก ฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง master class ให้เธอดูเอง ขอลองก่อนอ๋อเปรี้ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อืม อร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้ไม่อร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะ ตอนนี้ฉันแสดง master class ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วกันเหรอ ยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำเอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลยครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลย เป็นแมวที่สวยมาก เย้ฉันชนะแล้ว ลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่ เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆ น่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกแมวอยากเป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย